ของกิ๋นเป๋นผักในนากับผักจุ๋มป๋า เอามายำใส่ป๋ากระป๋องก็เหมาะเหียละเน่อ สวัสดีปี้น้องน้าอาสู่ผู้สู่คน นี่ครับ วันนี้เฮาก็จะมาเยียะเมนูยำผักจุ๋มป๋านะครับผม ผักจุ๋มป๋านี่ก็ไปเก็บเอาตี้ก๋างโต้งนะครับผม ต๋อนนี้เปิ้นเยียะนาเนาะ ผักจุ๋มป๋าก็ขึ้นนักขนาดครับ เฮาก็เอามาล้างมาซ่วยนะครับผม แล้วก็เอามาลวกเน่อ นี่ครับ ลวกเสร็จเดี๋ยวเฮาก็จะเอามาตักใส่ถาดแล้วก็หื้อมันเย็นนะครับผม เย็นเสร็จเดี๋ยวเฮาก็ไปซอยเลยครับผม ผักนี่นะครับ ตางเหนือเปิ้นฮ้องว่าผักจุ๋มป๋า ตางบ้านปี้น้องน้าอาเปิ้นฮ้องผักอะหยังกั๋นครับ เอามาลวกกับน้ำพริก เอามายำนี่นะ ถือว่าเหมาะแต๊ๆ ครับผม นี่ครับ เฮาก็มาตำเครื่องพริกกั๋นนะครับผม ใส่ง่ายๆ ครับผม ใส่หอมขาวหอมแดง ข่าเหียมาอั้นก็ปอแล้วครับผม แล้วก็ตำหื้อละเอียดเลยเน่อ ก็ซอยบะเขือส้มเข้าใส่เป๋นก้อมๆ นะครับผม ใส่บะเขือส้มเหียมันก็จะเหมาะหื้อหน้อยเนี่ย <laughs> นี่ครับ ซอยใส่ไปเลยครับผม ปี้น้องน้าอาฮับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้ตวยนะครับผม ผมก็ขอฝากติดต๋ามเพจ JoyJoychannel กั๋นตวยนะครับผม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮาได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะ นี่ครับ เสร็จเฮาก็ตำเลยครับผม ปี้น้อง ซอกหื้อบะเขือส้มแหลวเลยนะครับผม ถือว่าละเอียดนะครับ เสร็จเฮาก็เอาผักจุ๋มป๋าตี้เฮาได้ซอยได้หั่นไว้นะครับผม ลงมาใส่ในครกเลยครับผม แล้วก็ซวกซวกซวกลงไปเน่อ <laughs> อะหยังซวกซวกซวกก็คือต๋ำแล้วนะครับผม กำเมืองกำเหนือเปิ้นอู้กั๋นจะอี้เนาะ นี่ครับ ปี้น้องนะฮะ ปอตึงเหมาะแต๊ๆ เมนูนี่นะ เฮาก็ใส่น้ำป๋าฮ้าลงไปหื้อหน้อยนะครับผม ตามด้วยกะปิเน่อ ปี้น้องนะฮะ บ่ต้องใส่นัก เดี๋ยวมันจะเค็มนี่แน่ ใส่หม้อหื้อมันดีก็ปอ เกลือบ่ต้องใส่ละ ถ้าใส่เดี๋ยวเค็มไปไง แล้วก็จะกิ๋นบ่ลำแล้วครับผม เฮาก็ตำหื้อกะปิกับน้ำฮ้าเข้ากั๋นนะครับผม สวกไปสวกมานะครับผม กุเลกุเลกุเลเน่อ ของแต๊และแน่นอน อันตี้ขาดบ่ได้ก็เนี่ยครับ ป๋ากระป๋อง ใส่ป๋ากระป๋องลงไปเหียมันจะนัวเนาะ โอ้โห เข้มข้นแหมหน้อยเนี่ย หอมป๋ากระป๋องตวย หอมเครื่องพริก หอมหยัง หอมสะปะสะเปะนั่นนะ <laughs> นี่ครับ เฮาก็สวกสวกสวกลงไปนะครับผม วิธีก๋านทำก็ทำง่ายๆ ครับผม บ่จะมีหยังนักนะครับ ทำต๋ามคลิปผมเลยนะครับผม แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ถ้าบ่ใส่มันก็บ่ลำเนาะ ปัดโต ของมักเนาะ หลายบ้านหลายตี้เปิ้นก็ใส่ บางตี้เปิ้นก็บ่ใส่เนาะ ผงนัวเนี่ยนะ มักใผมักมันนะครับ เสร็จเดี๋ยวเฮาก็จะไปโซ่น้ำมันครับปี้น้องนะ ยำผักจุ๋มป๋านี่โซ่น้ำมันนะ มันจะได้หอม ปัดโต ถึงว่าเหมาะแต๊ๆ เอาข้าวนึ่งมาโอดนะ สุดยอดแต๊ครับผม นี่ครับ เฮาคั่วลงไปโกนไปเลยเน่อ กำกิ๋นเมนูนี่นะครับผม เสี้ยงกับป๋ากระป๋องนะ 20 ป๋าย บ่ใจ้นักครับผม ถ้าจ๋ำบ่ผิดก็ 22 23 บาทนะครับ ผมก็บ่ได้ซื้อเนี่ย ในบ้านมันซื้อมาหื้อเนาะ <laughs> เฮามีหน้าตี้เยียะอย่างเดียว เมนูง่ายๆ ครับ ประหยัดประหยัด แล้วก็ผักก็ไปเก็บก๋างโต้งเนาะ บะเขือส้มก็ปลูกเอา นี่ เสร็จก็โกนนะครับ ปอเต๊อะ นัวขนาด หอมขนาดครับปี้น้องนะ เสร็จเฮาก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ นี่ กิ๋นกับป๋ากรอบป๋าเค็มนี่เนี่ย มันตึงเหมาะแต๊ๆ นะ ปอเต๊อะ ป๋าเค็มนี่เฮาก็ทอดเอานะครับผม ทอดกรอบๆ นะครับผม นี่ครับปี้น้องนะ ผ่อสีสันหน้าต๋ามันเต๊อะ ยำผักจุ๋มป๋าเน่อ ใผบ่เกยกิ๋นก็มากิ๋นตวยกั๋นนะครับผม กิ๋นกับป๋าเค็มป๋าแห้งนี่ครับผม ทอดกรอบๆ ตึงว่าเหมาะแต๊ๆ ครับ